ผืนนี้สวยและดูดีมากค่ะ โทนน้ำตาลยกดอกด้วย ฝ้ายเชิงเดียวกันนะคะสวัสดีค่ะ นกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ สีก็จะออกแบบนี้เลยค่ะ สีตัวจริงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นซิ่นเข็นนะคะ หัวแบบสุโขทัยแท้ก็คือผ้าทอมือนะคะ ต่อด้วยซิ่นเข็นนะคะ ซิ่นเข็นผืนนี้ที่นกเอามาให้ชม นี่นะคะ ดูงานใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นสีเทาเข็นกับสีน้ำตาลนะคะ นกให้ดูใกล้ๆสีก็จะสว่างนิดนึงนะคะ ซึ่ง เนี่ยสีจริงก็จะประมาณนี้เลยค่ะ การซิ่นเข็นก็คือการเอาฝ้ายสองสีนะคะ เข็นปั่นเป็นเกลียว ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาทอเป็นผืนค่ะ ก็จะออกมาเหมือนลายหางกระรอกนะคะ หรือก้างปลานี่เลยค่ะ คนที่ชำนาญเท่านั้นนะคะ ถึงจะ สามารถเข็นให้ได้ลวดลายที่ละเอียดสวยงามขนาดนี้ บางทีก็จะเป็นซิ่นเข็นลายห่างๆแต่อันนี้ เข็นได้สวยงามมากเลยค่ะ มาดูเชิงนะคะ เชิงนี่ค่ะ นกบอกเลยเชิงสวย ชุดผืนนี้สวยและดูดีมากค่ะ เชิงเป็นงานฝ้ายนะคะ แต่ฝ้ายที่มีลักษณะ มีคุณภาพนะคะ ก็จะเกิดความเงาเงานิดนึงเห็นไหมคะ นกให้ดู เป็นเชิงสไลด์เฉดสีนะคะ ข้างบนก็จะเป็นฟ้าอมเทานะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้วยครีมนะคะ ครีม แล้วก็อันนี้เป็นลาย มน16นะคะ แบบฉบับของสุโขทัยค่ะ นกเลยบอกเลยว่าผืนนี้สวยมาก อันนี้เป็นงานทอมือดูแลง่ายค่ะ สวมใส่สบายแล้วยิ่งเป็นซิ่นเข็นนะคะ นกแนะนำเลย เพราะว่ามันจะไม่มีการเกาะเกี่ยวคือลดการเกาะเกี่ยวค่ะ เพราะว่าดอกหรือลายของซิ่นน่ะเป็นเนื้อเนียนค่ะ นี่นะคะ สวยมากค่ะผืนนี้ในราคา 1,650 บาทนะคะ ใครสนใจทักถามไถ่นกเข้ามาด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมือง หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ID ที่นกฝากไว้รายละเอียดข้อมูลนะคะ ยินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยนะคะ ใครที่ชอบชมซิ่นนะคะ นกฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ